ข้อสอบ O-NET คณิตศาสตร์ม3 ข้อที่ 13 เขาบอกว่าประเทืองยืนอยู่บนหน้าผาริมทะเล มองเห็นเรือกำลังพายเข้าหาฝั่งเป็นมุมก้ม 30 องศา ถ้าหน้าผาสูง 300 เมตร เรือจะอยู่ห่างจากหน้าผากี่เมตร เพราะฉะนั้นเราก็มาวาดภาพก่อนว่าประเทืองเนี่ยเขายืนอยู่บนหน้าผา และเรามองเห็นเรือที่กำลังพายเข้ามาโดยที่เส้นตรงอันนี้ก็คือระยะห่างระหว่างเรือกับหน้าผา และอันนี้ก็คือภาพที่เขามองลงมา ซึ่งอันนี้เราจะไม่ได้พิจารณาความสูงของประเทือง ก็คือเราจะพิจารณาว่าเขามองมาจากจุดยอดของหน้าผาเลย โดยเมื่อเราสร้างเส้นทางแล้วเนี่ย เราจะว่ามันคือสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยตรงนี้ก็คือมุมฉาก ความสูงของหน้าผาคือ 300 เมตร ส่วนเขาบอกว่าเป็นมุมก้ม 30 มุม 30 ที่เป็นมุมก้มเราจะต้องวัดจากแนวระนาบกับพื้นทะเล เพราะฉะนั้นเราจะต้องวาดเส้นตรงแนวนอนออกมา แนวก้มตรงนี้กับแนวระนาบตรงนี้คือ 30 องศา ซึ่งตรงนี้มันก็คือมุมฉากเช่นเดียวกัน ซึ่งมันจะต้องรวมกันเป็น 60 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรวมกันเป็น 90 ถ้าตรงนี้ 30 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 60 และสามเหลี่ยมตรงนี้เช่นเดียวกัน มุมภายในควรจะต้องรวมกันเป็น 180 ถ้าตรงนี้ 90 ตรงนี้ 60 รวมกันเป็น 150 ตรงนี้ก็จะต้องเป็น 30 ด้วย เพื่อให้รวมกันเป็น 180 หรือเราจะมองง่ายๆก็คือถ้ามุมก้มตรงนี้เป็น 30 ตรงนี้ก็จะต้องเป็น 30 ด้วย นี่ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราจะนำมาใช้ในการพิจารณาคำนวณข้อนี้ โจทย์ต้องการอยากรู้ว่าเรืออยู่ห่างจากหน้าผากี่เมตร เราก็จะสมมุติให้เป็น x เมตร เพราะฉะนั้นจากสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็คือฉาก ด้านตรงข้ามมุมที่เราสนใจในที่นี้เราใช้มุม 30 องศาในการคำนวณ ก็จะเรียกว่าด้านที่เป็นข้าม ส่วนด้านที่เหลือก็คือชิด เพราะฉะนั้นเราจะใช้ด้านที่เป็นด้านข้ามก็คือ 300 เมตร กับด้านที่เป็นชิด เพราะว่าเราต้องการจะหาตรงนี้ ชิดกับข้าม หรือข้ามกับชิด เราก็ต้องเลือกใช้แทนของมุม 30 เพราะมันเท่ากับข้ามหารด้วยชิด ซึ่งข้ามก็คือ 300 เมตร ชิดก็คือ x แทน 30 ก็หาได้จากมือของเรานั่นเอง มุม 30 ก็คือนิ้วชี้ เรารู้ว่าฝั่งซ้ายมือคือค่าของไซน์ ฝั่งขวามือคือค่าของ cos แทนก็คือจับไซน์หาร cos เลย ไซน์มีเหลืออยู่ 1 นิ้ว cos มี 3 นิ้ว เพราะฉะนั้นใส่ square root ทั้งคู่มันคือ root 1หารด้วย root 3 ซึ่ง root 1ก็คือ 1 เพราะฉะนั้นมันก็คือ 1 หาร root 3 เท่ากับ 300 ส่วนด้วย x ตอนนี้ x อยู่ข้างล่าง จะเอา x ย้ายขึ้นไปข้างบน เราคูณ x ทั้งสองข้าง ฝั่ง x ตรงนี้จะหายไป x จะย้ายมาอยู่ข้างบนตรงนี้แทน รูท3หารอยู่ก็คือคูณด้วยรูท3ทั้งสองข้างของสมการเป็นการตัดรูท3ออกไป ก็รูท3ก็จะมาคูณอยู่กับ 300 ได้เป็น 300 รูท3ตรงกับตัวเลือกข้อที่ 4 ดังนั้นเรืออยู่ห่างจากหน้าผา 300 รูท3เมตร ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ